มื้อนี้สิยำบักม่วงแซ่บๆสู่พี่น้อง FC กิน อันนี้จะเป็นบักม่วงเขียวเสวยเด้อจ้ามี FC เพิ่นถามมาเนาะค่ะป้ายุปลูกมาหลายปีแล้วแม่จ้า สามสายพันธุ์เนาะค่ะ พันธุ์เขียวเสวย พันธุ์น้ำดอกไม้แล้วก็พันธุ์ราชนกจ้า ดูค่ะพี่น้องเบิ่งเป็นตาเสียดายเนาะจ้าเนาะกิ่งเขาหักไหม สวัสดีค่ะพี่น้อง FC สุขุสุขคนสบายดีกันบ่จ้าพี่น้อง เก็บบักม่วงมาแล้วบัดนี้ป้ายุสิมายำบักม่วงใส่หมูสับใส่หมูยอสู่พี่น้อง FC กินจ้าบักม่วงก็ได้สับไปแล้วเนาะจ้า ยำกินแซ่บๆกันจ้าพี่น้องมาลงมือยำกันเลยจ้าเครื่องยำป้ายุก็ได้เตรียมไว้แล้วเนาะจ้าอันนี้หมูยอหัวหอมผักกุนช่าย อันนี้มะเขือเทศค่ะ พริกผงแล้วก็หมูสับเนาะจ้า มีน้ำมะนาว น้ำมะนาวน้ำปลาร้าน้ำปลาเนาะจ้าผงนัวเครื่องปรุงเนาะค่ะ มาลงมือยำกันเลยจ้าพี่น้องปลากับน้ำตาลเนาะจ้าน้ำตาล1ช้อนจ้าน้ำตาลมะพร้าวเนาะจ้านี่ เขาใส่น้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บก็ได้เด้อจ้านี่ กับน้ำปลาเนาะจ้าไปสิละลาย น้ำตาลก่อนเนาะจ้า ปลาร้า2ช้อนจ้า เดี๋ยวจะใส่น้ำมะนาวนิดนึงเนาะจ้า ใส่ผงนัวนิดนึงค่ะเขาใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ค่ะความเผ็ดเอาตามใจชอบเนาะจ้ะใส่ ไปใส่1ช้อนชานะจ๊ะแล้วแต่พริกเผ็ดบ่เผ็ดนะคะเนาะ ชิมน้ำยำก่อนจ้ะ เดี๋ยวใส่น้ำยำนะจ๊ะ ใส่หมูสามชั้นลงไปเลยจ้ะ หมูสามชั้น หมูยอจ้ะ ใส่มะม่วงลงไปเลยค่ะ มะเขือเทศ เขือเทศเพิ่มสีสันนะจ๊ะ ใส่ หอม ค่ะ อันนี้ผักชีลงไปนะจ๊ะ มาเด้อพี่น้อง FC แซ่บนำกันจ้าเดี๋ยวใส่พริกผงอีกจักน้อยนะจ๊ะ เผ็ดเผ็ดแซ่บๆจ้ะ แซ่บพอดีเลยค่ะพี่น้องตักใส่จานเลยแบบนี้จ้า เห็นแล้วน้ำลายไหลเลยค่ะพี่น้องยำหมากม่วงใส่หมูสับใส่หมูยอมาเด้อพี่น้อง FC มาแซ่บนำกันจ้า มาจ้าพี่น้องมากินยำหมากม่วงนำกันจ้ายำหมากม่วงแซ่บๆจ้า กินยำหมากม่วงแกงม่วงค่ะพี่น้อง ตอนนี้เมืองไทยก็ประมาณ สิบ่ายโมงแล้วจ้าตอนนี้นะจ้ามาลุยกันเลยจ้าพี่น้อง แซ่บแห้งค่ะพี่น้อง ยำใส่น้ำปลาร้านัวๆแซ่บแห้งค่ะพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนโทรหาลุงจอดกลางดึกค่ะพี่น้อง เพิ่นส่งข้อความมาว่าเพิ่น ท้องร่วงค่ะพี่น้อง ป้าอยู่ก็ เป็นห่วงคักค่ะพี่น้องเอ้ย โทรกลางดึกเลยเมื่อคืนค่ะพี่น้องเอ้ย แซ่บค่ะ กินมะม่วงเปรี้ยวๆซื่นเลยค่ะพี่น้อง โทรไปหาลุงจอดกลางดึกเพิ่นส่งข้อความมาว่าเพิ่นท้องร่วงค่ะพี่น้อง ทีนี้ด้วยความเป็นห่วงเนาะค่ะป้ายุก็เลยโทรกลางดึกเลยค่ะพี่น้องโทรหาค่ะบ่ดีขึ้นให้ไปหาหมอนะคะ ป้ายุมาเมืองไทยนี่ละครั้งที่สองท้องร่วงค่ะพี่น้องจักไปกินอีหยัง กินอีหยังผิดบ่ค่ะพี่น้อง ครั้งแรกก็ได้ประมาณ เดือนกว่าแล้วจ้ะที่เพิ่นท้องร่วงครั้งแรกเนาะจ้ะนี่มาครั้งที่สอง ถ้าบ่ไปหาหมอเดี๋ยวป้ายุกลับไปนี่ล่ะป้ายุสิจัดการ <laughs> พาไปหาหมอค่ะพี่น้อง เพราะว่า ลุงจอดนี่เพิ่นเป็นลำไส้บ่ค่อยดีเนาะจ้ะเนาะ ก็คือว่า เพราะเจ้าจะเป็นมาจากกรรมพันธุ์ไหมคะพี่น้อง คือถ้ากิน อาหาร หรืออีหยังที่บ่ถูกกับกระเพาะเนาะจ้ะกับลำไส้นะ จะเป็นท้องร่วงแล้วก็เจ็บท้องนี่ค่ะพี่น้องจ้ะ เป็นโรคลำไส้แล้วก็จะกินยาตลอดไหมคะพี่น้อง ก็คือ จะถ้ากินอาหารที่บ่ถืกกับลำไส้เนาะจ้ะกับกระเพาะนะคะ จะเป็น ออกฮ้อนแสบท้องจังซี่นะคะป้ายุถามว่าไปกินอีหยังยังท้องร่วงสั่งอีหยังมากินเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้กินอีหยังผิดดอกย้อนเพิ่นกินหลายพะนะพี่น้องเอ้ยย้อนกินหลายท้องร่วง <laughs> พี่น้อง FC เคยได้ยินบ่ <laughs> มีแต่กินอาหารเป็นพิษเด้เนาะท้องร่วงเนาะ สำหรับลุงจอดนี่กินหลายจนท้องร่วงค่ะพี่น้องโอ้ยเงือดไหล ว่าอยู่หมดคำสิเว้าเลยค่ะพี่น้อง ก็สิจมจักบาท <laughs> ว่าแม่นเอาหาอาหารที่เสียแล้ว เสียดายอาหารเอามากินนะคะพี่น้อง ย้อนกินหลายไปนะ มื้อวานหยุดงานบ่ได้ไปทำงาน ที่นี่อากาศก็บ่ดีสิไปไสก็บ่ได้ไปว่าซั่นว่าก็เลยกินอย่างเดียวพะนะ กินเบิดมื้อว่าซั่นว่า ค่ำมาเลยอันเจ็บท้องท้องร่วงว่าซั่นว่าโอ้ยเงือดเนาะพี่น้องเนาะกินก็สิกินคักกินแหน่ปานนั้นเนาะ <laughs> มะม่วงก็จะออกเปรี้ยวนิดๆแล้วมาย่ำใส่ หมูย่อใส่หมูสับ น้ำปลาร้านัวๆน้ำปลาเนาะจ้ะ เขาจะออกอันเปรี้ยวมันกลมกล่อมนัวๆนะคะพี่น้องมี FC แนะนำร้านเสริมสวยเนาะจ้ะอยู่ทางขอนแก่นเป็นตัดผมซอยผมดีดีงามงามป้ายุว่าซั่นว่า อู้จะแม่นอยากไปค่ะพี่น้องแต่ว่าสมัครไก่แท้เนาะจ้ะตั้งแต่ป้ายุมานี่ป้ายุเขาร้านเสริมสวยครั้งหนึ่งเนาะค่ะไปซอยผมนี่นะจ้ะ รู้เลยว่าร้านเสริมสวยร้านนั้นน่ะเพิ่นซอยผมบ่ค่อยดีปานใดเพิ่นบ่เซ็ตความยาวความไอ้นี่ให้เนาะจ้ะ ซอยแล้วก็อัน ข้างปลายนี่ก็สิบางเกินไปไหมคะพี่น้องค่ะเพิ่นฟ้าวเพราะว่าหยังตอนป้ายุเข้าไปนั่นเหลือลูกค้าอยู่คนหนึ่งพอป้ายุเข้าไปนั่งเนาะค่ะพี่น้องนั่ง ทำผมนี่ล่ะ ได้ประมาณสัก10 นาที ลูกค้าลั่งเข้า4 คน 5 คนนั่งรออยู่นั่นเนาะจ้ะเพิ่นก็เลยรีบแบบ ตัดผมนี่บ่ละเอียดเลยจ้ะร้านที่ป้ายุเขาเนาะจ้ะ นี่ก็บ่ทันได้เข้าร้านเสริมสวยอีกจักเทื่ออยู่ค่ะพี่น้อง <laughs> ค่ะอยู่เยอรมันนี่ป้ายุจะเข้าร้านเสริมสวยก็คือเดือนละครั้งเนาะจ้ะไปซอยผมนี่ล่ะค่ะพี่น้อง นี่เดี๋ยวสิได้เข้าร้านเสริมสวยอีกแล้วนะคะพี่น้องขอบคุณ FC หลายๆเด้อที่แนะนำมาแต่ว่าร้านก็จะมาอยู่ไกลเด้อค่ะถ้าอยู่ไกลๆอยู่ในเมืองสารคามก็สิไปอยู่นะจ้าเนาะมี FC ถามมาป้ายุบ่ได้เอาผักฟันสิโตมาปลูกนำบ่ป้ายุบ่ได้เอามาเด้อจ้าเมล็ดพันธุ์ผักเถียวนี่เด้อจ้าเพราะว่าอยู่เยอรมันนี่ก็ฤดูหนาวแล้วเขาเจ้าสิบ่มีเมล็ดพันธุ์ผักขายไหมคะพี่น้องนำร้านค้านำเนาะจ้า คือหน้าหนาวเขาเจ้าก็สิขาย ของหน้าหนาวจั่งซี้นะจ้ะหน้าร้อนก็สิขายของหน้าร้อนจั่งซี้นะจ้ะเนาะฤดูร้อนก็จั่งสิเดี๋ยวนี้เขาเจ้าเอาออกมาขายแล้วล่ะจ้ะเดี๋ยวนี้เนาะเพราะว่าจักหน่อย ก็สิ ลงเพาะผักแล้วนะจ้ะ ก็เลยบ่ได้เอามาเด้อจ้ะพี่น้อง แบบ แซ่บแพงค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้ะเด้อป้ายุขอบคุณพี่น้อง FC หลายๆเด้อจ้ะเด้อถ้า FC เก่า FC ใหม่ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้า